กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Chris English Online Course of the Month เดือนธันวาคมนี้นะครับคลาสที่ผมจะมาสอนในเดือนธันวาคมนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการพักช่วงคริสต์มาสปีใหม่เนี่ยนะครับ ก็คือคลาสที่มีชื่อว่า Basic English at Work ภาษาอังกฤษเบื้องต้นที่เราใช้ที่ทำงานแบบทั่วไปเนี่ยนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละท่านทำงานในอุตสาหกรรมหรือในเอ่อเขาเรียกอาชีพอะไรหรือในธุรกิจอะไรเนี่ยนะครับ แต่รับรองครับว่าสิ่งที่เราจะมาสอนในคลาสนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษที่เราจะต้องเอาไปใช้อย่างเช่น meetings ก็คือการประชุมหรือ online meetings ก็คือประชุมออนไลน์ ฝากด้วยนะครับ พี่น้องชาวไทยเปิดกล้องไว้บ้างก็ดีนะครับ <laughs> เขาแอบทักท้วงกันมา ต่อไปนะครับก็คือ presentations การนำเสนอ ผมจะมาสอนวิธีการทำ present ให้หลาย ๆ ท่านได้เข้ามา present ใน Zoom และจะสอนนะครับว่าทำสไลด์ดี ๆ นะครับต้องทำกันอย่างไร และแน่นอนครับ presentations ก็ต้องไปต่อด้วย pitching และ sales presentations ก็คือการนำเสนอสินค้าหรืองานบริการอะไรบางอย่างเป็นภาษาอังกฤษพร้อมกับสไลด์เบื้องต้นเนี่ยนะครับ หลาย ๆ ท่านจะได้มีโอกาสมาทำกันนะครับ แล้วผมจะได้คอมเมนต์กันสด ๆ กันเลยเนี่ยนะครับ
Okay.
telephone calls การพูดคุยในโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ หรือ entertaining customers ต้องพาลูกคงลูกค้าไป entertain ต่าง ๆ เนี่ยนะครับ talking about finance and money นะครับ พูดถึงเรื่องของเงินนะฮะ talking about legal issues พูดถึงเรื่องประเด็นของกฎหมายต่างๆ แบบเบื้องต้นนะครับ ไม่ต้องลงลึกผมไม่ได้เป็นอาจารย์สอนกฎหมายเลยนะครับแต่นั้นก็อยากจะฝากแล้วกันนะครับว่าถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับ เราจะเริ่มกันในวันที่ หก ธันวาคมนี้เรียนกันทั้งหมด สิบ ครั้งเนี่ยนะครับ แต่รับรองว่าแถมครั้งกันอย่างแน่นอนเนี่ยนะครับ และเรียนกันครั้งละ สอง ชั่วโมง แต่รับรองว่าแถมชั่วโมงให้กันอยู่แล้วเนี่ยนะครับราคาเพียง
Okay.
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรียนสดกับผมใน Facebook กลุ่มปิดแบบ Live Broadcast และเป็น Zoom Class นั่นเองนะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับ ครูสอนภาษาอังกฤษในยุคนี้ก็มีวิธีที่จะมาช่วยและเสิร์ฟเพื่อนๆ ที่เป็นทั้งลูกเพจ ลูกศิษย์ลูกค้านั่นนะครับผมที่น่ารักแบบท่านด้วย สอง วิธีหลักๆ ก็คือด้วย clips ก็คือคลิปดีมีคุณค่าแบบฟรีๆ และ classes ก็คือเป็นคลาสออนไลน์ดีๆ แบบราคาถูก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 นั่นเองนะครับดังนั้นถ้าใครสนใจนะครับ ก็เข้ามาแจมกันได้นะครับ เข้ามาสมัครกันได้ตามรายละเอียดนี้ และวันที่ หก ธันวาคมนี้เราจะเริ่มกันแล้วครับผม แล้วพบกันนะครับในคลาส Chris English Online Course of the Month กับ Basic English at Work ภาษาอังกฤษเบื้องต้นที่ใช้ที่ทำงานครับ